นี่คือเหตุการณ์ที่ชาวบ้านกำลังช่วยกันจับจระเข้ขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ที่มันอยู่ในคูน้ำเล็กๆ ภายในหมู่บ้านอันดานที่อยู่ในหมู่เกาะรีเยาของประเทศอินโดนีเซีย หลังจากที่มันได้ปรากฏตัวครั้งแรกอยู่ในแม่น้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านเกิดความกังวลว่าด้วยขนาดที่ใหญ่โตของมัน อาจเป็นภัยคุกคามต่อคนในชุมชนและสัตว์เลี้ยงของพวกเขา โดยชาวบ้านเองได้ช่วยกันเฝ้าดูมันอยู่หลายวัน จนในวันหนึ่ง มันได้ว่ายน้ำหลงเข้ามาภายในคูน้ำเล็กๆ ท้ายหมู่บ้าน และไม่สามารถกลับออกสู่แม่น้ำได้ทำให้ชาวบ้านได้โอกาสและรวมตัวกันช่วยกันจับจระเข้ขนาดมหึมาให้ออกจากพื้นที่ หลังจากที่พยายามอยู่นานหลายชั่วโมง ในที่สุดเจ้าจระเข้ขนาดใหญ่ก็ถูกจับตัวได้สำเร็จ ก่อนที่ชาวบ้านจะช่วยกันลากมันขึ้นมาจากน้ำและมัดมันไว้ด้วยเชือกเส้นใหญ่ ซึ่งหนึ่งในชาวบ้านที่ร่วมจับตัวมัน ได้นอนท่าไปบนเจ้าจระเข้ทำให้รู้ว่ามันมีขนาดที่ใหญ่โตมาก ก่อนที่พวกเขาจะได้พามันออกจากพื้นที่ ด้วยการพามันไปตามคูน้ำที่มันได้ว่ายน้ำเข้ามาออกไปยังด้านนอก เนื่องจากรถที่ใช้ในการขนย้าย ไม่สามารถเข้ามายังจุดนี้ได้ และในวันต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้มาขนย้ายตัวมันไปยังศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งตามรายงานระบุว่าจระเข้ขนาดใหญ่ตัวนี้ มันมีความยาวเกือบ 7 เมตร และหนักถึง 1 ตัน ส่วนทางภาครัฐได้ขอความร่วมมือให้ประชาชน อย่ากระทำการใด ๆ ที่อาจเป็นอันตรายต่อตนเองใกล้กับแหล่งน้ำเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อบุคคล และสัตว์คุ้มครองเหล่านี้ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ